ยายแมวทำ นุ่มยีบัวลอยนะคะตัวบัวลอยนุ่มยี น้ำตาลสี่ขีดนะคะ น้ำ ขิงสามขีดสี่ขีด ต้ม ต่างกันก็เหยียกนุ่มยีนะคะ ขนมอีให้แมวลายแป้งข้าวเหนียวเลย สีแดงสีแดงกับสีขาว ไอ้นี่ต้องเคี่ยวไอ้น้ำขิงมันออกนะคะหอมหวานด้วย น่ากินและน้อมด้วย ไอ้แมวจะเปิดกล้วยอ่อนๆเอาไว้นะคะ บัวลอยน้ำขิง เดี๋ยวเติมน้ำอีกว่ะ เอานี่แป้ง ข้าวเหนียวนะคะ สองซี่ เดี๋ยวไว้ลั่นปันเนี่ยแมวไปปัด ดอกตัวน้อมกับตัวงอก ยิกลงยิกลง อืมเดี๋ยวเรามาเล่นกันต้นอย่างแม่ปันเซ็ตนะคะแป๊บนึง เอาเคี่ยวเปิดไฟอ่อนๆเอาไว้นะคะ เข้มข้นหอมน้ำขิง ความหวานลดนะคะช่วงนี้ <laughs> ไอ้แมวลดเบาหวานดักอีดลดความหวานดักอีด เอาความจริงใจไป เดี๋ยวแมวปัดตะน้อมกับกุ้งแห้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้าง เดี๋ยวรอน้ำเดือด ต่างการก็เหยียกน้ำยีนะคะแต่บ้านใหญ่แมวเหยียกบัวลอยน้ำขิง น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวเอาใส่ ในหม้อเลย อ่าเดือดแล้วนะคะลอยแล้วลอยแล้ว เดี๋ยวยายแมวนอกน้ำเย็นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวใส่ในน้ำขิงเลยนี่น้ำขิงปลอม อ๋อยายแมวปิดแก๊สนะคะ สุกแล้วสุกแล้วจ้า นอกน้ำเย็นเอาไว้ ต้องกินร้อนๆ เสร็จแล้วนะคะบัวลอยน้ำ อ่าเสร็จแล้วนะคะบัวลอยน้ำขิง โอ้โหน่ากินมาก ลองสดร้อนๆพี่น้องเอ้ยอร่อย ทำไมถึงขิงงอมขิง